ดูสมาชิกในรถครับ
นอนครับ
ในเมกสายชิวครับครับนี่เมกสายชิวครับนี่
เอารถส่วนตัวมาครับเอารถส่วนตัว
รถส่วนตัวรถส่วนตัวครับ ยังไม่ได้ใช้กระบะครับ นี่เอาวีออสขึ้นมาครับ นี่สมาชิก
นอนครับ
นอนหลับอย่างเดียวครับ มี น้องเนยสายชิวแล้วน้องนายสายชิวครับ นี่ อันนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
หลังจากเอาข้าวออกครับ
<laughs> นี่เจอละเจอละ
โอ้ ดูบรรยากาศตอนสิบโมงอีกสักหน่อยครับโอ้โห
บรรยากาศครับ นี่ต้นต้นตุลานะครับ วันที่สี่นะครับ อากาศเป็นอย่างนี้แล้วครับ เริ่มหนาวแล้ว อ่า มือเริ่มสั่นครับ ต้องใช้ไม้นะครับ นี่ครับ ถนนถนนถนน ถนนโอ้โห นี่ขนาดมือยืดออกมานอกรถนะครับสั่นครับ
ไม้กันสั่นเขาไม่อยู่
นี่ โอ้บรรยากาศได้เลยครับ อยากให้มากันครับเวลาวันวันบริจาคของครับวันนี้มาสำรวจเฉยๆนี่กล้องเริ่มพังแล้ว โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้บรรยากาศนี้ครับอยากให้ดูครับโอ้โห โอ้ อันนี้หมอกนะครับไม่ใช่ไฟป่านะครับนี่หมอกครับนี่ นี่ โอ้ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเอ้าใกล้ใกล้ใกล้ๆหน่อย โอ้
ขนาดไม่เปิดแอร์ครับยังหนาว
อันนี้สั่นแล้วในรถนะแอร์ไม่ได้เปิดครับ
แล้วป้องกับลูกโอ่วะอันนี้ดีกว่าแล้วที่ใครชอบ
เอา
เอาของเขาถ่ายไปเลยเขาก็ถ่ายของเขาไปกัน เดี๋ยวพ่อไปตัดต่อลง
นี่ถึงป่าแม่แจ่มครับนี่ป่าแม่แจ่มนี่โอ้
อ่ายืดออกนอกได้
บรรยากาศข้างนอก
ถ่ายตั้งนานนะ
นี่ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศ
แต่พี่บอกเอายืดเอายี่ก็ได้เลย
โอ้ บรรยากาศครับ เรียบร้อยเลย ขาเลย นี่
ตอนนี้เวลาจะสิบโมงแล้วครับ จะสิบโมงบรรยากาศได้ขนาดนี้เลยครับ ช
นี่ถ่ายในิรถ
วๆครับบรรยากาศชิวๆ
จุดชมวิวเนี่ยจุดชมวิวครับ เหยียบเมฆขาดแน่ บรรยากาศครับบรรยากาศจุดชมวิว ทางที่จะไป อำเภอกาลิยาครับ นี่นี่สิบโมงนี่สิบโมงบรรยากาศก็ยัง สวยงามครับนี่ให้ดูให้ดู ให้ดู มีนาครับบันไดนะ อ่า สวยงามครับคุ้มค่าในการที่จะมาถึงไกลแค่ไหนมันก็คุ้มค่าครับนี่ มาเห็นปะ นี่ คนถ่ายยังเสียวแล้ว <laughs> นี่นาข้ามบันไดครับนี่ นาข้ามบันได นาข้ามบันได หมอกเต็มเขาเลยครับบรรยากาศในช่วงนี้ อ่า จุดพักชมวิวครับแถวนี้ครับนี่ มีแต่คนแวะมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย นี่นี่จุดพักรถนะครับนี่นาข้ามบันได นาข้ามบันได นี่ ตลอดเส้นทางครับมีเมฆหมอกมีหมอกเลยครับช่วงเช้า ตอนนี้เกือบสิบโมงแล้วนะครับ อากาศก็ยังเย็นสบายสบาย นี่มีหมอกแล้วก็มีเมื่อกี้บางเส้นทางก็มีฝนนะครับ มีฝนตกเป็นบางพื้นที่ แล้วข้างบนนี้ก็ หนาวไม่มีฝนแล้วนะครับ นี่ทางที่จะจะไปต่อนะครับ เนี่ยร้อยกว่าโลนะครับไปจากในเมืองมามากัลยา วันนี้เราจะมาสำรวจ เส้นทางที่จะมาบริจาคของนะครับนั่นก็คือโรงเรียนแม่แดด โรงเรียนแม่แดดน้อยนะครับแล้วก็สำนักสงฆ์นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนี่บรรยากาศ นี่ แก๊งสายชิวของเรา วันนี้มากันสี่คนครับอ่าเด็กสองผู้ใหญ่สอง วันนี้เอารถ วีออส วีออส มา ย้อนมาสบายๆครับมาสบาย ทางขึ้นก็ อย่างว่านะครับขึ้นตลอด ลงก็ลงตลอดนะครับนี่ เมื่อกี้เราเจอไก่ประหลาดประหลาด <laughs> ไก่แปลกดี ตัวเป็นไก่ครับเท้าอย่างเป็ดเลยนะเนี่ยมีบรรยากาศนี่สูงมันดูใกล้ๆเลยนี่ อยากให้มาเที่ยวกัน นี่นี่ไม่ใช่ฝนนะครับ เห็นลอยๆเลยนะครับนี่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  นี่ให้ดูให้ดูให้ดู นี่ครับ หมอกลอยต่อหน้าต่อตาเลยครับนี่ เห็นจะจะ ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน แต่คนถ่ายเริ่มหนาวแล้วสั่นสั่นนิดนึง นี่อยากให้ดูกัน อ่า เป็นไงครับนี่อากาศสบายๆนี่ วันนี้มาสำรวจเส้นทางก่อน แต่ก่อนจะถึงที่ จุดหมายปลายทางเราให้ดูวิวก่อนนี่นี่ นี่วิวสบายๆครับเมฆบอกลอยยังเห็นเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อนี่พักก่อน พักนี้ไม่ใช่อะไรครับรถรถมันจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้ มันยิงยาวได้ตลอดนะครับแต่ถนนก็ลื่นๆนิดนึงแต่ถนนมันดีถนนมันดี มันลาดยางตลอดละไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันเป็นดินแดงแต่ถนนดินแดงเลยแต่นี้มันโอเคสบาย ไม่มากมาย เดี๋ยวเราจะไปต่อ นี่นะ จุดชมวิวนี่สวยงาม นี่ครับนี่อยากให้ดูกันนี่ มา พักรถแป๊บนึงครับตรงนี้สองเส้นทางนี่ บรรยากาศดีเลย มากับทีมงานนี่น้องเนยน้องเนยสายชิว มีไหนเอ่ย <laughs> นี่ นี่
ไหนอยู่เนยอยู่พูดเลยอยู่พูดเลยเดี๋ยวค่อยถ่าย
นี่ครับมากับทีมงานสี่คนวันนี้
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
นี่ก็แม่กันนี่คนขับรถครับนี่คนขับรถครับ
ที่ไม่มีแขน
เงินเดือนแพงครับคนขับรถนี่
ไม่มีแขน ฉัน
มีแต่ขา
มีแขน ไม่เห็นฉันหรอก
นะสวยงามครับสวยงามนี่ หมอกสิบโมงนะครับ
สองกิโลถึงละ
นี่หมอกสิบโมง
ได้เหรอ
เดี๋ยวจะไปต่อละ นี่มาถึงแล้วนะครับนี่ ที่โรงเรียนบ้านแม่แดดน้อยฝนตกเมื่อเช้านะครับ ดินแดงเลยครับนี่ดินแดงเลย นี่ นี่ครับ ก็ยังขาดอุปกรณ์อะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะถามผอ. รอผอ.นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ดูบริเวณรอบๆก่อน ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนบ้านแม่แดดน้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ก็นัดผอนะครับ รอสักครู่หนึ่งเนี่ยมาถึงที่โรงเรียนแล้ว ดูสภาพโรงเรียนก่อนนะครับ นี่ครับนี่ มาถึงโรงเรียนบ้าน แม่แดดน้อยนะครับตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เรานัดทีมงานตั้งแต่เช้านะมาถึงนี่ใช้เวลา สามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงครับนี่ เนี่ยเป็นลานกิจกรรม ก็เป็นป่านะครับนี่เป็นป่าเป็นบางพื้นที่ นี่บ้านพักรับรอง นี่บริเวณรอบๆโรงเรียน นี่สนามฟุตบอลโรงเรียนนะครับ นี่ บรรยากาศโรงเรียนนะครับ รอบนอก เมื่อกี้ขับรถผ่าน
เฮ้ยนายนะพ่อจะไปพูดก่อนนะ ไปสำนักสงฆ์ก่อน
เราจะมา บริจาคสองที่ด้วยกันนะครับโรงเรียนแม่แดดน้อยแล้วก็สำนักสุขนะครับ สำนักสงฆ์ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ด้านหลังนี่เอง ตอนนี้เรามาถึงสำนักสงฆ์แล้วครับเดี๋ยวจะไปดูสถานที่
ข้างในพัฒนา
ที่ต้องการรับบริจาคนะครับ
ได้ถ่ายผมจะดู เอาผมต่อเติมพื้นที่แล้วผมจะได้
นี่กำลังถมดินอยู่นะครับนี่
ครัวนี่นะจะแปลงใหม่
อ๋อ
เออจะแปลงใหม่ที่เนี้ย
อ๋อไอ้โอ้แปลงที่นี่วะ
อ๋อที่นี่เหรอ
อ้าว
แปลงเป็นห้องครัวครับ
เป็นห้องครัวนะห้องครัว
อ๋อ
ที่ว่าเวลามีการมีงานเนาะ
ครับ
ครับ
ทำกับคงกับข้าวมีที่อัน ที่เก็บถ้วยช้อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มีซึ้ง
งบ งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับท่านอ่ะ
เอ๊ะ แสนปลายนะ
แสนปลายมั้งฮะ
กะว่าประมาณนะ
อ๋อเพิ่มมันจะได้อย่างไรผมก็จะได้จัดมาตรงนี้มั้งครับที่ท่านว่าจะปรับที่เพิ่นไอ้โห
อันนี้ปรับพื้นที่นี่นะ
ได้ก่อน
ตรงนี้ว่าอย่าเป็นห้องครัวนะ
อ๋อตอนนี้จะปรับพื้นที่นะครับ
ครับ
ปรับพื้นที่ที่ทำห้องครัว
เป็น ห้องครัว
หามเนาะหามแม่ครัวหามว่าเก็บของเก็บเครื่องเนาะไว้ทำกับข้าว
เออแล้วก็มีมีห้องเนาะ
ครับ
ว่าจะมีห้องอ่า สักสองห้องจะแบบ เอาเก็บอันเป็นประเภทเออเป็นถ้วย
ถ้วย ถ้วยหม้อ
หม้อเป็นอย่าง
เครื่องที่ไว้ปรุงอาหารเขานั่นน่ะ
เออนี่เป็นห้องแล้วก็เอาเก็บของประเภทอัน ศาสนพิธีโต๊ะหมู่บูชาผ้าเต็นท์เป็นอย่างที่ใจที่มันกันหนู
บูชา อ๋อครับ
เพราะว่าอัน
วันนี้มีชิดหน่อย
เขามีห้องครัวที่โก้นั้นมันบักกันหนู เพราะนั้นเขาเก็บเก้าอี้เก็บ
อ๋อ หนู
เออ
<laughs>
เก็บเก้าอี้แล้วก็เก็บโต๊ะเก็บเนี่ย
อ๋อ
เต็นท์ เราว่าจะแปลงที่เนี้ยใหม่สัก สักหกเมตรนี่เนาะกว้างสักหกเมตรแล้วก็ ยาวไปสักสิบ ประมาณสิบหกเมตรอะ
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนะ
อืมครับ
อืม
โอ้ครับ แล้วอ่ามีแบบแปลนนี่เหรอฮะเหรอ
ยังก็สถาปนิกแล้วก็บนดอยเออ
สาวมัน
บนดอยก็เป็นสถาปนิกกันเนาะ
โอ้ฮะ อ่า
ว่าจะเอาเป็นโครงไม้เนาะเพราะว่าอย่างบนดอยนี่
อ๋อเป็นไม้อ่ะ
เป็นไม้
ถ้าเกิดเป็นเล็กนี่มันมันกล้าเดินทางมันมาจากน้ำสะดวกออกสร้างไก่อยู่ฮะ
หายละ
ไก่เราไปซื้อใน
ตอนนี้หลังจากที่เสร็จธุระเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เรามาตั้งแต่เช้าเลย นัดทีมงานไว้ตั้งแต่ เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า มารอกันที่ปั๊มปตทนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอารถไปคันหนึ่งเอารถของผมไว้ที่นี่ <laughs> แล้วก็เอารถน้องเขานะครับ เป็น วีออส นะครับ ไปที่ โรงเรียนบ้านแม่แดดน้อย แล้วก็ศูนย์ ปฏิบัติธรรมนะครับ ที่แม่แดดน้อยอำเภอกาลยา นิวัฒนานะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่เราไปกันนี้เราก็จะแวะจุดพักชมวิวนะครับ ก็วิวสวยมากเลยช่วงเช้าๆนะครับ จะมีหมอกลงแล้วก็อากาศหนาวมาก เราเปิดกระจกแล้วก็ไม่เปิดแอร์เลย โอ้ก็อากาศดีนะครับ ใครว่างๆวันหยุดยาวๆเงี้ย มาเที่ยวกันได้นะครับ เราจุดประสงค์หลักจริงๆของเราที่เราไปเนี่ย เราต้องการที่จะไปสำรวจพื้นที่ที่จะบริจาคของให้น้องๆในส่วนของโรงเรียนบ้านแม่แดดน้อยนะครับ แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็ไปดูรายละเอียดว่าที่โรงเรียนนั้นเขาต้องการอะไร ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาต้องการอะไรนะครับ เราจะได้ ช่วยในส่วนที่เขาขาดนะครับ ที่เขายังไม่มีนะครับ แล้วก็ระยะทางก็ตอนไปนี่ ไปกลับเอาถึงไปกลับเลยก็ร่วมสองร้อยกว่ากิโลได้นะครับ ก็ไปแต่เช้าเลยขากลับนี่ตอนนี้ก็เวลาเกือบห้าโมงเย็นเลยนะครับมาถึงนี้ แล้วก็ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมอะไรที่ จะบอกนะครับ เดี๋ยวเราก็ก็จะแจ้งในทาง Facebook ส่วนตัวของ ดี เจ เจ้าโอ แล้วก็ ใน YouTube นะครับ เราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ คลิปคลิปนี้ นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่างานบุญอีกงานหนึ่งงานส่งส่งท้ายเลย นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสัก สองเดือนนะครับ อาจจะต้นต้นปีหน้านะครับ เราก็ จะรวมรวบรวมทีมงาน แล้วก็รวบรวม ไอ้สิ่งที่เขาต้องการนะครับ ไปให้ทีเดียวเลยนะครับ ก็ใครอยากช่วยใครอยากมีความประสงค์ที่จะช่วยในครั้งนี้นะครับ ก็มาช่วยกันได้นะครับ ในส่วนของโรงเรียนนี้เขาต้องการข้าวสารอาหารแห้งมากกว่านะครับ เป็นอุปกรณ์ อาหาร อุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ เป็น ข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์ทำครัวต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่กัลยานี่ต้องการที่จะดิน ถมดินนะครับ แล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง โรงครัวนะครับแล้วก็ปัจจัยอีกหลายๆอย่างเลยแล้วเราก็จะเริ่มที่จะ เขาเรียกว่าประชุมทีมงานแล้วก็จัดสรรในส่วนต่างๆที่เขาต้องการในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โรงเรียนวัดแม่แดดน้อยหรือว่าในส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับกับโอ๋สายชิว